แสดงว่าที่โควิดยังไม่มาถึงเราแสดงว่าเราปฏิบัติตัว
เชิญเข้ามาช่อง ป้าคำใสกกอกนะคะ
ได้ดี ในระดับหนึ่ง นะครับ การทิ้งระยะห่างไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องง่ายไม่ไม่ได้เป็นเรื่องยากครับ ทำได้ง่าย ๆนะครับ กล้องยูทูบเบอร์เราตั้งห่างกันไว้ เราจะทิ้งระยะห่างกันหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรครับ
ไม่เราก็ตั้งกล้องเราก็ไม่ต้องอ่านคอมเมนต์กันหรอก
เราจะแออัดกัน นะครับ
อืมไม่ต้อง
เพราะโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าคนที่มีนะครับ เชื้อโรคติดมาแล้ว นะครับ ไปสัมผัสของสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับ
อ่าได้แค่นี้ไหม
ถ้าอีกคนไปสัมผัสต่อก็คือการ นะครับ
คุณที่คุณว่าจะมาพรุ่งนี้นะมาคุณก็เขาไม่ให้คุณเข้า
ผ่านเชื้อโรคนะครับ เพราะฉะนั้น สเปรย์แอลกอฮอล์นะ
อย่ามา
บ้าน
ครับ
เลยอย่ามาเลย
ทีคาริชีนนะครับ
คุณยายบอกแล้ว
ที่เป็นพกพาง่ายๆ
ถึงคุณจะฉีดยา หรือคุณจะมีใบอ่า
เอาแบบเอาแบบพกพาง่ายๆครับ
ใบอ่าใบตรวจใบอะไรมาเขาก็ไม่กัก
ผมเชื่อว่าสำคัญมากนะครับ สเปรย์ที่
ขนาดคุณ
สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ
ฉีดสองเข็ม
ของมาดี้พีชนะครับ
นั่นก็มา
ไม่หรอกช่วงนี้น่ะ
มีสเปรย์ ทีคาริชีนอยู่แล้วนะครับ
มันกำลังระบาดหนักอย่าอย่าเที่ยวไปเที่ยวมา
เป็นเป็นสเปรย์แบบพกพาง่ายๆนะครับ
อืมออกความร่วมมือหน่อยอย่าเที่ยวไปเที่ยวมาหลาย
เอาใส่กระเป๋านะครับ ใส่กระเป๋าเรานะครับ
อืม
เราจะหยิบจับอะไรนะครับ เราต้องสเปรย์มือทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าก่อนทานอาหารกันแล้วแล้วแต่นะครับ หรือหยิบจับอะไร อ่าผ่านมือคนอื่นมาถึงมือเรานะครับ ครับนี่ครับ เพราะว่า การปฏิบัติตนนะครับ ปฏิบัติตัวเองนะครับ เราพกสเปรย์ทีคาริชีนอย่างนี้นะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับ ช็อปมาดี้พีชนะครับ มาอยู่หน้าบ้านเราแล้วนะครับ อยู่ใกล้เรามากนะครับ เราเป็นเปรียบเสมือนตัวแทนนะครับ ของมาดี้พีชนะครับ เราต้องทำตัวอย่างให้ทางสังคมเขาเห็นนะครับ ว่าเรามีมาตรการที่เข้มงวดเหมือนกัน ไม่ว่าเราจะอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ชนบท ห่างไกลความเจริญนะครับ ไม่เหมือนกันครับ ต่างจังหวัดจะมีความเจริญแต่ชนบทก็คืออยู่แบบบ้านๆ <laughs> นะครับ การพกนะครับสเปรย์ติดตัวนะครับ ของสเปรย์ทีคาริชีนเนี่ย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้คุยเวอร์นะครับ คือมันพกง่ายนะครับ มันถึงสะดวกนะครับ แค่ใส่กระเป๋าติดตัวเราสัมผัสอะไรทุกครั้ง สเปรย์แอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ แล้วก็รักษามาตรการนะครับ ห่างกันหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรก็พอครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าในแต่ละวันนะครับ มี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี คนที่เขาเป็นห่วงนะครับ คนที่เขาเป็นห่วงพวกเรานะครับยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ คนในหมู่บ้านกกอกทุกๆท่านนะครับ ผมเชื่อว่าเขามองเราอยู่นะครับ ว่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ เวลาเราทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เรามีมาตรการที่เข้มงวดไหมนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ากิจกรรมมันจะเดินต่อไปได้ พวกเราต้องมีมาตรการที่ นะครับ ที่รัดกุม วันหนึ่งคนดูเราเป็นล้านนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาคิดดีกับเรากี่คน นะคิดไม่ดีกับเรากี่คน ถ้าคิดดีประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แต่ถ้าคิดไม่ดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ มีปัญหาแน่นอนครับ แต่ไม่มีอะไรเต็มร้อย นะครับ แต่ถ้าเรานะครับรักษามาตรการที่ ที่อยู่ร่วมกันได้นะครับ อันนี้วิชาการเนาะไม่เบื่อกันเนาะ นะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่านะครับ ทุกคน ปฏิบัติได้นะครับ ไม่ยาก เพราะพวกเราผ่านอะไรกันมาเยอะ นะ เราอยู่รวมกันเป็นปีแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าพูดอะไรเราก็น่าจะเข้าใจกันเนาะนะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับ
ก็คุมอยู่
มัน
จะปิดก็คุมอยู่
เรื่องทุกอย่างมันจะเงียบ นะครับ เรื่องทุกอย่างมันจะเงียบ อย่างเรื่องของลุงพลเองก็เป็น
โอเคแล้วบอกบ้าน
คดีความนะเกือบทุกเรื่องแล้ว
แล้วแล้วบอก
อะไรแล้ว
บ้านเสร็จหรือยัง
นะครับ ก็คงไม่มีอะไรจะให้ขุดแล้วเนาะ
มันก็สำหรับช่างก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเก็บงาน
นะครับ
อืม
ตามหลัง
ก็อยากให้ทุกคนนะครับ อยู่กันแบบรู้รักสามัคคีนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกัน อย่างที่เราเคยปฏิบัติมานะครับ เพื่อที่เราจะก้าวไปด้วยกันนะครับ อ่าอย่างที่คุณรัชนีโลกายุทธท่านพูดไว้นะครับ อ่า อ่า พูดแล้ว
แซวจัง
หลายหลายอ้าแล้ว
แซวจัง
ครับ
น้องชายพูด อ่า มีเสียง <laughs> มีเสียงนกหวีดอ่าอะไรอ่าแล้ว อ่า อ่าเหมือนกันเห็นไหม <laughs> อ่าแล้วก็ต้องขอบคุณค่ะ เหมือนที่ลุงบอกว่าเราอยู่ด้วยกันมานาน หนักนิดเบาหน่อยอภัยกันนะคะ มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปทุกเรื่อง
อันปลาโลของเราเราลืมแล้ว
นะคะ ตัวตัวพี่เองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ตัวลุงพลก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบค่ะ แต่ว่าการอยู่ด้วยกันรู้รักสามัคคี เราต้องไปต่อค่ะ เราต้องไปต่อนะคะ ไปต่อแบบร้อนะคะ
โอ ยแต่มารั่วก็ได้ดิ
ไม่ใช่ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไม่ใช่นะคะ เราไปต่อแบบรอกันไปด้วยกันนะคะ
ลูกสาวทำให้เด้อเสียงนี้
ใครเดินเร็วก็
ขอความมาเร็วมามารัว
อันนี้เพื่อนๆเดินตาม ใครเดินช้าก็
ขอขอความมารัวๆเลย
เดินให้เร็วเพื่อความสมดุลของสังคมนะคะ
กลุ่มกลุ่ม
อ่า อยากเรียนเชิญ ผู้ใหญ่สักท่านหนึ่งค่ะ เรียนเชิญปู่นะคะ เรียนเชิญปู่หน่อยค่ะ ปู่บอกว่าวันนี้จริงๆจะกลับสกลละ แต่นิมนต์ไว้ก่อนว่าปู่อย่าเพิ่งไปไหนนะ หนูจะเปิดช็อปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวยืนก็ได้ก็ก็ยืนดีกว่า
อืม
จับมือจับมือ
ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด
อ่าสวัสดีครับ ทุกผู้ทุกทุกคน สวัสดีทุกท่าน ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้เป็นกองทัพแม่มด มันเป็นกองทัพเรายังไงยังไงก็ขอให้ช่วยกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ทีนี้ต่อไป เป็นกองทัพ เหมือนกันกับปลวกที่ทำโคนทำบ้านเรือน มันก็สำเร็จไปได้ ยังยังไงก็เราเป็นมนุษย์ ที่ประเสริฐ เราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน เราต้องให้อภัยกันซึ่งกันและกัน ขอให้อยู่อยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด ไม่ต้องเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้สุขกายสุขใจ สบายกายสบายใจ ขอขอบคุณมากยังไงก็ขอให้อดทน อดคือความดีที่อดทน ที่คุณกุ้งพึ่งพา พึ่งพาใจเรา ทุกคนเอาขอบคุณมากไม่มีอะไร
ครับสาธุสาธุสาธุครับ
ยังไงก็ขอให้เจริญทุกๆคน
ค่ะ
รุ่งเรืองทุกคน
ปู่ผ่องนะคะพ่อของลุงพลค่ะให้อวยพร
ขอบคุณมาก
นะคะให้ทุกท่านนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะอยู่ด้วยกันอย่างความ
ยืนก่อนค่ะเดี๋ยวให้ทุกท่านถ่ายรูปก่อน
รู้รักสามัคคี
ขอบคุณปู่
ไป
นะคะ
มากๆนะคะ
ก็เคยว่าไป
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่างที่เรียนว่า พี่เองก็เดินทาง มีส่วนร่วม กับที่นี่ กับครอบครัวลุงพลแฟมิลี่มาก็ มากกว่าครึ่งปีนะคะ เราก็รู้สึกว่าเรา เราอยากเดินต่อ เราอยากไปด้วยกัน ถึงที่นี่จะมีอะไรตื่นเต้นตลอดเวลาก็เถอะ <laughs> พี่รู้สึกว่ามาใหม่ๆที่นี่ตื่นเต้นตลอดเวลา มันจะมีสาเหตุทำให้เราต้องตื่นตัวอะดรีนาลีนนี่หลั่งไหลมากเลยอะดรีนาลีนความตื่นเต้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างเรียนให้ทราบว่าช็อปนี้นะคะ ที่อยู่ด้านหลังท่านเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ช็อปมาดี้พีชอย่างเดียวนะคะ มันเป็นช็อปของทุกๆท่าน ใครที่ขายของแถวนี้หรืออยากจะมาแชร์มาให้ต้นอ้อต้นกล้วยหรือทุกคนอยากมาช่วยกันรีวิวค่ะ ช่วยกันเถอะค่ะ ช่วยกันมาใช้มันเป็นประโยชน์ เพราะว่าพี่ทำเพื่อให้ใช้เป็นประโยชน์นะคะ ไม่ไม่ได้ทำไว้ให้สวยๆโชว์ มันไม่คุ้มค่าเศรษฐกิจนะคะ มาช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็ใครมีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะมาดี้พีชหรือหรือสินค้าของพี่เท่านั้นอยากให้ทุกคนมา อย่างพี่มานาเมื่อวานคุยบอกมีอะไรนะพี่มานา
สเปรย์สเปรย์แก้ปวดเมื่อยครับ
อ่าสเปรย์แก้ปวดเมื่อยอย่างเงี้ยค่ะ หรืออ่าพี่วีออสเมื่อวานบอกมีก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยค่ะ แม่จำลองมีข้าวปุ้นอยากมาอย่างเงี้ยได้หมด
ทุเรียนทุเรียนทอดทุเรียนกวน
อ่าทุเรียนทอดทุเรียนกวนค่ะช็อปพี่แอนก็มีก็มาเปิดตรงนี้ได้มามารีวิวมาเลยอยากให้มาใช้
คลิปนี้ก็จบขอ